โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะวันนี้ฉันจะทำอะไรดีนะ เอ๊ะแต่วันนี้เป็นวันพักผ่อนนี่นะเราก็มาพักร้อนกันที่ริมทะเล ฉันว่าฉันต้องหากิจกรรมอะไรเล่นสนุกสนุกซะสิ โอ้ยดูสิมองไปนอกหน้าต่างมีแต่ต้นมะพร้าว มีริมชายหาดมีทะเล โอ้ยเสียงคลื่นซัดกระทบฝั่ง อ๋อนี่มัน วันพักร้อนที่เจ๋งที่สุดเลยจูเลียนจูเลียนอ้าวจูเลียนยังไม่ตื่นน่ะ ฉันจะเล่นโน้ตบุ๊กดีไหมนะฉันอยากส่งข้อความส่งอีเมลหาเดฟ เอ๊ะแต่เดฟก็ไม่ตอบสักทีทำไมเดฟไม่ยอมตอบฉันเลยนะไม่เข้าใจเลยอ่ะ ฮ่าฉันจะทำอะไรดีเนี่ย วันหยุด อากาศดีขนาดนี้นะฉันว่าฉันลงไปข้างล่างดีกว่าพ่อคะแม่คะสวัสดีค่ะอ้าวอรุณสวัสดิ์จ้ะลูกมาทานข้าวอาหารเช้าด้วยกันไหมจ๊ะ ไม่อะค่ะวันนี้หนูรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษหนูอยากจะไปเล่นน้ำสักนิดนึงแน่ใจเหรอจ๊ะไม่ทานอะไรรองท้องไปก่อนเหรอจ๊ะลูก เอาจริงๆหนูก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อะค่ะคุณแม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูค่อยมาทานทีหลังละกันนะ อ่ะพ่อก็แล้วแต่ลูกละกันนะจ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวฉันจะไปเล่นน้ำดูสิมีทรายเอ๊ะว่าแต่อันนี้มันคืออะไรนะอันนี้มันเป็นกระดานโต้คลื่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฉันขอไปเล่นหน่อย เดี๋ยวต้องไถลงน้ำ ระวังตัวด้วยนะจ๊ะฮันน่าเนี่ยน้ำอ่ะมันอาจจะซัดแรงได้นะได้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะคุณแม่หนูจะนอนอาบแดดเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ สบายจังเลย โอ้สบายมากๆเลยอ่ะ อากาศดีขนาดนี้ เอ๊ะนั่นอะไรน่ะ เอ๊ะนั่นมันเครื่องอะไรวะหน้าตาประหลาดประหลาดจะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่จะเป็นเรือก็ไม่ใช่ขอฉันเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยสิ พ่อคะหนูเห็นเครื่องอะไรไม่รู้หน้าตาแปลกๆนะอ๋ออันนั้นน่ะจ๊ะมันไม่ใช่มอไซค์หรอกนะลูกมันเรียกว่าเจ็ตสกีนะเดี๋ยวพ่อพาไปดูนะ เนี่ยเจ็ตสกีมันเป็นกีฬาทางน้ำอย่างหนึ่งเหมือนว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์แต่เราขี่มอเตอร์ไซค์ในน้ำไงล่ะ อ้าวเหรอคะอุ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะหนูขอหัดเล่นบ้างได้ไหมพ่อสอนหนูได้ไหมคะได้อยู่แล้วจ้าพ่อสอนได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาแย่ดีใจจังเลย นี่เธอ พอดีลูกอะขอให้ฉันสอนขี่เจ็ตสกีแต่ว่าฉันยังไงไม่รู้ว่าเธอช่วยไปสอนลูกแทนฉันหน่อยนะ เอ๊ะคุณกลัวก็บอกมาเถอะนะฉันไม่ได้กลัวสักหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวฉันไปสอนลูกแทนก็ได้ ฮันน่ามาเดี๋ยวแม่จะสอนให้นะจ๊ะขี่เจ็ตสกีนะง่ายนิดเดียวตอนแม่สมัยสาวๆนะแม่ซิ่งตลอดเลยโอ้คุณแม่ค่ะคุณแม่เท่ชะมัดเลยอ่ะขอหนูขึ้นไปด้วยคนนะคะขึ้นมาเลยจ้ะลูก อุ้ยเจ๋งชะมัดเลยหนูรอแทบไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูซิสองคนนี้สองคนแม่ลูกเขาใช้เวลาด้วยกันเนาะน่ารักจริงๆเลย หนูก็อยากเล่นด้วยอะค่ะคุณพ่อ โอ้ยพ่อว่าลูกอะตัวเล็กไปนะจ๊ะ ยังไม่ถึงเวลาหรอกจ้า ฮันน่าเดี๋ยวแม่จะขับแล้วนะจ๊ะ แล้วฮันน่าก็จับมือไว้ตรงนี้ แล้วเกาะไว้ดีๆนะจ๊ะ ต้องทรงตัวดีๆ อย่าไถลลงไปละ อ๋อ ยังไงอะคะ โอ้ยหนูกลัวจังเลยอะคุณแม่ อย่างนี้หรือเปล่าคะ เฮ้ยทำไมมันสั่นๆคลอนๆอย่างนี้อะคะ เอานะลูกอย่าเกรงไปนะ ถ้าลูกเกรงอะลูกจะลื่นไหลลงไปได้ง่ายๆนะจ๊ะ โอ้ยแต่มันน่ากลัวนี่นะ ทำไงดีล่ะ โอ๊ย โอ๊ย หนูหัวคว่ำแล้ว อ้าย ตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่านะ โอ้ยเลือดออกอะค่ะคุณแม่ โอ้ยเลือดออกเต็มไปหมดเลย ไหนขอแม่ดูแผลใกล้ๆสิ อ๋อ มีแผลออกตรงหน้าผากนิดนึงนะ แต่เลือดมันออกดูเยอะเพราะว่ามันผสมกับน้ำนะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวแม่เอาพลาสเตอร์มาแปะให้ก็หายแล้วนะ โอ้ยหนูไม่อยากเล่นอีกแล้วอ่ะ หนูกลัวมากเลย โอ้ยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกจ้า และเรื่องนี้มันเรื่องปกตินะ อุบัติเหตุทางน้ำ การเล่นกีฬาอะไรมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่าลูกไม่เจ็บแล้วนะจ๊ะ หนูไม่เจ็บแล้วค่ะ โอ้ยพี่ฮันน่าไปโดนอะไรมาคะ เออ นั่นน่ะสิ เธอไปโดนอะไรมา ฉันเล่นเจ็ตสกีแล้วฉันก็หัวขมำนะสิ ฮะ เจ็ตสกีเหรอ เจ็ตสกีมันคืออะไรอ่ะ ฉันเล่นด้วยคนได้ไหมอะ แต่ถ้าฉันเล่นหัวฉันจะขมำเหมือนเธอไหมเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอต้องไปให้แม่สอนเล่นดูนะ